แม่ทำไมต้องปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้พรวนดินต้นไม้ทุกวันเลยคะแม่ไม่เหนื่อยเลยคะแม่
ต้นไม้มันหายไปทุกวันนะลูก
หายไปไหนคะแม่ที่อื่นก็มีเยอะแยะ
ไม่ใช่หรอกลูกที่บ้านเราก็มี แต่ต้นไม้กว่าจะเติบโต ใช้เวลาเกือบสิบปีเลยนะลูก
หืมนานจริงๆ
จริงสิลูก อย่างต้นสักบางต้นเนี่ยอายุมากกว่าแม่อีกนะ กว่าจะเอามาทำฝาบ้านได้หรือเอามาใช้ประโยชน์ได้อะลูก
หืมนานขนาดนั้นเชียวหรือคะแม่แสดงว่ากว่าต้นไม้จะโตมันก็คงต้องใช้เวลานาน
จ้ะลูก
แม่มาดูข่าวเร็วน้ำท่วมเพชรบูรณ์บ้านเราแล้วค่ะ
ไหนลูก อืม น่ากลัวจังเลย นี่มันเกิดขึ้นที่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนี่
เป็นเรื่องที่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านท่าด้วงจังหวัดเพชรบูรณ์ต่างก็ตกอกตกใจกันค่ะเมื่อน้ำป่าไหลทะลักเข้ามาช่วงกลางดึกกำลังนอนหลับอย่างสบายเลยค่ะตีหนึ่งกว่าๆปรากฏว่าน้ำป่าเข้ามาเนี่ยไม่มีใครได้ทันตั้งตัวนะคะสุดท้ายแล้วทรัพย์สินภายในบ้านเนี่ยเสียหายอย่างมากเพราะว่าจมน้ำสำคัญที่สุดเลยตอนนี้ก็คือไฟดับด้วยการให้ความช่วยเหลือก็ยิ่งยากลำบากเข้าไปอีกนะคะตอนนี้มีรายงานว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายอย่างหนักมากกว่าหนึ่งร้อยครัวเรือนค่ะน้ำป่าได้ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนซึ่งเกิดขึ้นในบ้านท่าด้วงหมู่แปดตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเสียหายอย่างหนักกว่าสามสิบหลังคาเรือนและมีบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบเดือดร้อนกว่าร้อยหลังคาเรือนด้วย
สาเหตุเกิดจากอะไรคะแม่
สาเหตุนะลูก จากการเกิดน้ำท่วมน่าจะมาจากสองสาเหตุลูก สาเหตุอันแรกก็จากธรรมชาติก็ฝนตกมากๆก็ทำให้เกิดน้ำท่วมได้ หรือไม่ก็น้ำทะเลหนุนขึ้นมาค่ะ สองสาเหตุมาจากฝีมือคนเนี่ยลูก ฝีมือมนุษย์เนี่ยลูกนะไปตัดไม้ทำลายป่า หรือไม่ก็ทำลายคันป้องกันน้ำไงลูก
ค่ะแม่
เนี่ยค่ะ สาเหตุที่มาจากฝีมือมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุดลูก เพราะว่าไปตัดไม้ทำลายป่า นี้เวลาฝนตกหนักมากๆเห็นไหมคะสังเกตไหมคะท่อนซุงเนี่ยค่ะมาไหลทับหมู่บ้านน้ำก้อทั้งหมู่บ้านเลยลูก เพราะว่าถูกบนภูเขาเนี่ยถูกตัดไม้ต้นไม้ไม่เหลือเลยลูก เพราะต้นไม้เนี่ยมันสามารถอุ้มน้ำได้ใช่ไหมคะ เวลาฝนตกหนักมากๆเนี่ยนะคะลูก น้ำก็จะไหลพัดท่อนซุงเนี่ยมาทับหมู่บ้านเราลูก
อืมหนูกลัวจังเลยค่ะแม่ แล้วที่เราไปปลูกป่ากันนี่ก็พอป้องกันไว้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ลูก เราต้องช่วยกันเริ่มปลูกต้นไม้คนละต้นสองต้น เวลามันจะส่งผลถึงอนาคตไงลูก เวลาหนูโตเป็นสาวใช่ไหมหนูเวลาหนูเดินเข้าสวนเนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยก็จะเป็นร่มเงาให้กับหนูไงคะลูก
อืม มันยิ่งใหญ่จริงๆค่ะแม่ หนูต้นไม้น้อยๆทำให้หนูได้รู้เลยอะไรหลายๆอย่างอะค่ะแม่
ใช่
แม่หนูอยากปลูกต้นไม้ด้วยมือของหนูเอง แต่สวนบ้านเราอะเต็มไปหมดแล้ว
ได้สิลูก
แต่สวนบ้านเรามันเต็มไปหมดแล้วนะ
เรายังมีที่เหลือที่จะปลูกอีกที่หนึ่งนะลูก น้ำเพชรปลูกแล้วจะรู้สึกว่ามีคุณค่า และยังช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วยนะลูก
ที่ไหนคะแม่
อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง นิดเดียวเองไปไปกัน
เย่รักแม่ที่สุดเลย แม่คะ แล้วเราจะมีเวลารดน้ำต้นไม้ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงลูก เพราะว่าน้ำธรรมชาตินี่นะคะ มันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แม่ดูแล้วนะคะ พื้นดินแถวเนี้ยชุ่มชื้นมากเลยลูก ปีหน้ารับรองว่ามันจะต้องโตขึ้นมากกว่านี้อีกลูก
หนูภูมิใจค่ะแม่ ต้นไม้ใบเขียวเยอะแยะเลย
ใช่ลูก ต้นไม้ที่สีเขียวๆนี่แหละค่ะทำให้ร่างกายแล้วก็สายตาของเราก็ได้พักผ่อน แต่นี่เราจะไปมองเทคโนโลยีอะไรที่แบบว่ามากตลอดเวลาเนี่ยเรามาพักสายตาแบบว่าสีเขียวๆนี่นะคะลูกทำให้สายตาเราดีสมองเราดีแล้วก็ปอดเราก็สะอาดด้วยค่ะลูก เป็นไงคะมันดีต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะลูก นะคะ